วันนี้วันหยุดของโลกนะฮะ ถึงแม้ว่าในไทยไม่ได้เป็นวันหยุดราชการ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศในบ้านในเมืองเหมือนกับว่า ทุกคนอยากจะหยุดพักอยู่บ้านหมด เพราะว่าร้านอาหารแล้วห้างก็มีกิจกรรม ซึ่งทำให้คนอยากไปเดิน อยากไปกินในแบบที่มันเปรียบเสมือนเป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเหตุผลที่นักท่องเที่ยวมาแล้วมีความสุขก็เพราะว่าในวันหยุดเนี่ยทุกอย่างเปิด ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้น ที่ผมไปให้สัมภาษณ์ในรายการที่คุณมิกกี้ที่ ที เอ็น เอ็น เขาเชิญไปเนี่ยซึ่งจะเป็นบันทึกเทปซึ่ง on air ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะผมก็พูดถึงประเด็นนี้แหละว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไปใช้ชีวิตในหลายประเทศ ซึ่งไม่ได้มีเขาเรียกว่า service minded เนี่ยแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมันสูงหรืออะไรแบบนั้นนะฮะคือถ้าไม่มี service minded อะผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะไม่เปิดให้บริการในวันหยุด เพราะว่าเขาจะเห็นแก่ตนเอง มันมีเห็นแก่ตนเองสองแบบ เห็นแก่ตนเองแบบขี้เกียจก็คือจะนอนอยู่บ้านแล้วก็ปิดกิจการในวันหยุด ไม่ให้บริการสำหรับผู้บริโภค ในเวลาที่ผู้บริโภคไม่มีที่ไป มันมีมีการเห็นแก่ตนเองแบบที่ต้องการกำไรเยอะ ซึ่งอันนั้นเป็นการเห็นแก่ตนเองที่ดี เพราะว่าอย่างน้อยคุณเปิดกิจการแล้วก็ให้บริการผู้อื่น ผมไม่เคย buy argument เวลาผมนั่งคุยกับคนเรื่องนี้ มันเป็น argument ซึ่งเคยมีจริงว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยสถานประกอบการเนี่ย ในโลกตะวันตกคำว่าโลกตะวันโลกตะวันตกในที่นี้คือทุกประเทศในยุโรป แถบสแกนดิเนเวียด้วยยุโรปตะวันตกธรรมดาด้วยนะฮะไม่ต้องรวม former Eastern European Soviet Union Bloc ในภาพรวมอ่ะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาสหรัฐหรือยุโรปตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวัน Christmas ปีใหม่เนี่ยเงียบกริบคราวนี้บรรยากาศในการไม่ให้บริการผู้บริโภคแบบนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้สำหรับผมเนี่ยถ้าคุณเป็นร้านอาหาร คุณเป็นสถานที่ประกอบการ ซึ่งคุณให้บริการผู้อื่น คุณขายอาหาร คุณทำให้คนอื่นมีความสุขอะเวลาเขาออกไปสังสรรค์อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นจรรยาบรรณของผู้ซึ่งประกอบธุรกิจแบบนั้นที่จะต้องเปิดในวันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลานักท่องเที่ยวมาไทยเขาอิ่มเอมกับความที่ Christmas ปีใหม่ everything is open แล้วก็เปิดดึกด้วย อาหารมีให้กิน โดยที่ไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องมีบ้านหรือบ้านเพื่อนบ้านญาติที่ต้องแวะไปกินข้าว แล้วถ้าถ้าหาที่ลงไม่ได้ก็ไม่มีที่จะกิน ยกเว้นไชน่าทาวน์ นะผมต้อง recall ประสบการณ์ในสมัยวัยเรียนหนังสือจริงๆ ก็คือว่าถ้าคุณไม่มีบ้านไปนั่งกินข้าวเนี่ยคุณไม่มีที่กินข้าวยกเว้นร้านอาหารจีน แล้วคุณก็นั่งกิน Kung Pao chicken ซึ่งก็ไม่อร่อย General Tso chicken ซึ่งก็ไม่อร่อย Sizzling Oyster ซึ่งอร่อย หรืออะไรอะกุยดัก กุยดักผัด Black Bean Sauce เนี่ยอร่อยนะฮะ ถึงแม้มันดูไม่ค่อยสวยงาม Anyway ผมแค่จะบอกว่าวันนี้ผมดีใจที่มันเป็นวัน Christmas แล้วออกไปข้างนอกแล้วมันมีร้านอาหารมันมีที่เปิดให้คนสามารถสังสรรค์ได้นะฮะ เราอยู่ในสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก แล้วถ้าจะ grateful กับอะไรเนี่ยควรที่จะ grateful กับสิ่งนี้แหละ ที่หาอะไรทานไม่ยากแล้วก็ทุกอย่างเปิด แล้วก็ไม่เงียบกริบ festivity นะฮะ continue โอเค <laughs> คุณอย่าหลอกเด็ก เดี๋ยวคนอ่านแล้วจะคิดว่าร้านอาหารเปิด มันปิดกันหมดนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องซึ่งน่าสนใจนะฮะ คือผู้ประกอบการในในต่างประเทศมันไม่ใช่ว่าเขาไม่สนในการทำมาหากินนะครับ เวลาห้าง เวลาร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาเปิดปิดอย่างเงี้ยเขาไม่มีทางเลือกจริงๆแล้วผู้ประกอบการบางทีเขาก็อยากให้เปิดแต่ว่าในเมื่อพนักงานอาจจะมีสิทธิ์ในการที่จะได้ทั้ง overtime ทั้งอะไรค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไป แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่บางทีเจ้าของกิจการเขาก็ต้องการกลับบ้านกลับช่องเขาด้วย เพราะฉะนั้นมันตรงกันข้ามกับในอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยช่วง Christmas ปีใหม่เนี่ยเปิดเต็มที่ เพราะว่าเขาได้รายได้เยอะ แล้วก็เขาคิดถึงเรื่องการได้รายได้เป็นหลัก ซึ่งดีคิดถึงเรื่องการให้บริการผู้บริโภคนะฮะแต่ว่าเมืองนอกไม่เป็นอย่างนั้น เอาจริงผมมองลึกไประดับที่จริงๆแล้วผมคิดว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องเงินทองเลย เขาไม่สนว่าเขาเปิดแล้วได้ business คราวนี้ส่วนใหญ่คนซึ่งทำมาหากินโดยที่ขยันแบบที่ไม่รู้จักจบเนี่ยก็จะเป็นคนจีน ซึ่งน่าชื่นชม เพราะฉะนั้นคนไหนอยู่เมืองนอกตอนนี้ก็รู้ว่าร้านซึ่งไปได้แล้วก็เป็นที่พักพิงได้เสมอ ก็คือร้านอาหารจีน เพราะฉะนั้นก็แวะไปไชน่าทาวน์แวะไปเมืองจีน แล้วก็กินร้านอาหารจีนอย่างอร่อยอร่อยเพราะว่าในวัน Christmas วันปีใหม่เนี่ยร้านอื่นปิดหมดนะฮะก็เหลือแค่ฟาสต์ฟู้ดหรือไม่ก็ร้านอาหารจีนนะฮะไม่งั้นออกมาบนถนนก็เป็นเมืองร้างหมดฮะทุกเมืองฮะในโลกตะวันตกนะฮะ มองย้อนสัมพันธ์จีนอินเดีย สองพันยี่สิบสี่ หอกข้างแคร่หรือมิตรแท้ทางเศรษฐกิจ แล้วก็มีข่าวนี้นะฮะเกี่ยวกับเทศกาลในประเทศฟินแลนด์นะครับได้เวลาอาหารเย็น แวะภัตตาคารน้ำแข็งในฟินแลนด์นะฮะสแกนดูข่าวอื่นๆ อย่างเช่น พนักงาน Starbucks สามร้อย สาขาทั่วสหรัฐ นัดหยุดงานถึงแม้ว่า Starbucks เขาไม่ได้สนับสนุนให้พนักงานนัดหยุดงานนะฮะโดยที่มีการประท้วงกันประมาณ สามร้อย สาขาทั่วประเทศพนักงานประมาณ ห้าพัน คนคาดว่าจะผละงานประท้วงนะฮะในวัน Christmas เลยก็จะทำให้คนซึ่งไปสั่งกาแฟใน Starbucks เดือดร้อนนะฮะ American Airlines เมื่อวานนี้มีปัญหางดให้บริการช่วงสั้นๆนะฮะใน Christmas Eve มีปัญหา technical issue นะฮะแต่ว่าพอผ่านไปก็ไม่มีอะไรมาก อีกข่าวหนึ่งนะฮะใน วี โอ เอ ก็คือสาธารณสุขกาซาเผยอิสราเอลออกคำสั่งอพยพผู้ป่วยจากโรงพยาบาล บี บี ซี ไทยเขาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเพลง All I Want for Christmas นะฮะที่ Mariah Carey ยังได้ส่วนแบ่งรายได้อยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็มีเรื่องนี้สถานการณ์ลักลอบค้าสัตว์ในไทยเป็นอย่างไรหลังพบการลักลอบลูกกอริลลามาไทย พบการลักลอบลูกของลิงกอริลลาลักลอบเข้ามาในไทยเสร็จแล้วถูกจับได้ที่ตุรกี น่าสงสารนะฮะ Denmark boosts Greenland defense after Trump repeats desire for ยู เอส control ทรัมป์เขามักจะพูดถึงแนวคิดในการที่จะซื้อเกาะกรีนแลนด์แต่จริงๆแล้วกรีนแลนด์ก็เป็นที่ที่หลายประเทศต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ผมไม่อ่านอะไรมากกับกรณีที่ทรัมป์พูดถึงกรีนแลนด์นะฮะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็จบลงด้วยการที่ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ แต่ว่าเป็นที่ที่น่าไปเที่ยวมากนะฮะ โดยที่บินไปที่ไอซ์แลนด์หรือเดนมาร์กก่อน จาก บี บี ซี ไปที่ Wall Street Journal Credit Score Hangover is hitting America's riskiest borrowers คะแนนเครดิตนะฮะ หรือประวัติเครดิตของ คนอเมริกันโดยทั่วไปเนี่ยคนซึ่งมีประวัติเครดิตไม่ดี มีปัญหาเวลาไปกู้เงินจากธนาคารนะฮะถ้าจะแปลพาดหัวข่าวเนี่ยนะฮะก็ยังไม่น่าตื่นเต้นอะไรมาก New York Times เล่นเรื่องทรัมป์และก็อีลอน มัสก์ทรัมป์และมัสก์ต้องการตัดงบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับเป็นพันๆล้านดอลลาร์อาจจะไม่ง่ายเท่าที่คิดนะฮะ Euronews Pope Francis สมเด็จพระสันตะปาปา Open Holy Door นะฮะ Launch สองพันยี่สิบห้า Jubilee ผู้หญิงมาชุมนุมเป็นคนซึ่งนำการชุมนุมในรอบนี้นะฮะต่อสู้กับกฎอัยการศึกเนี่ย Woman at the forefront of South Korea's martial laws protest สื่อเยอรมันตื่นเต้นนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะฮะคือ คุณต้องแยกผู้ชุมนุมเป็นหญิงชายได้เหรอฮะเขาก็ออกมากันทั้งนั้นนั่นแหละที่ประเทศโมร็อกโกพยายามที่จะแก้กฎหมายซึ่งเปิดโอกาสให้คนซึ่งอายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยผู้หญิงถูกพาเข้าสู่การใช้ชีวิตคู่ชีวิตสมรสโดยที่ตัวเองไม่ได้ยินยอมเลยนะฮะแต่ว่าผู้ปกครองอาจจะยินยอมอะไรเงี้ย underage marriage เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในประเทศหลายประเทศนะครับที่โมร็อกโกพยายามแก้ไขกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ Trump criticized Biden for commuting thirty-seven federal sentences นะฮะไอ้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นข่าวอะแต่ว่ามันเหมือนกับสื่อก็ต้องหาอะไรมาลงมันก็เหมือนกับเวลาคุณทักษิณพูดอะไรบนเวทีปราศัยหรือให้สัมภาษณ์แล้วก็มีการผ่อนหนักผ่อนเบาแรงๆบ้างเบาๆบ้างแต่พอแรงก็จะเป็นข่าวเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะเอาข่าวที่ไหนมาลงอะนะฮะทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องที่พูดเนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่อะไรซึ่งจับต้องได้ทางนโยบายบางเรื่องเนี่ยนำไปสู่นโยบายแต่บางเรื่องก็ไม่แค่นำไปสู่การได้พื้นที่ข่าวนะครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าสื่อไม่ก้าวข้ามคนซึ่งเป็น anti-hero หลักนะครับ anti-hero หลักไม่ว่าจะเป็นปูตินทักษิณทรัมป์เออร์โดแกนอะไรเงี้ยนะฮะคำว่า anti-hero ไม่ได้แปลว่า villain นะฮะมันมีความหมายลึกซึ้งไปกว่านั้นนะฮะ anti-hero เนี่ยเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนชอบแล้วก็ในที่สุดสื่อก็ก้าวไม่ข้ามนะฮะสื่อก็ไม่มีวันก้าวข้ามไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ทักษิณเออร์โดแกนปูตินโอมาบาเชียและอื่นๆมากมาย whatever นะฮะคือสื่อเนี่ยต้องการ character ถ้าไม่มี character มาแย่งซีนเป็น another anti hero สื่อก็จะไม่ก้าวข้ามเพราะว่ามันเป็น clickbait ที่ง่ายที่สุดมันเหมือนละครไทยอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนคุณก็มีพระเอกแล้วก็ตัวร้ายตัวเดิมๆแล้วก็มันเป็นเพราะว่ามันง่ายมันง่ายในการสร้างคอนเทนต์นะฮะมันง่ายในการสร้างคอนเทนต์ นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่วันแต่ว่ามันก็ตรงกับตามที่ผมได้คาดการไว้วัน Christmas เนี่ยไม่ค่อยมีข่าวในต่างประเทศยกเว้นซะว่าเกิดวินาศกรรมเกิดการก่อการร้ายอะไรเงี้ยแต่บังเอิญการก่อการร้ายนั้นก็เกิดขึ้นไปแล้วที่แมกเดเบิร์กที่ประเทศเยอรมันอันนั้นใน Christmas Market ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมันก็เลยไม่มีอะไรในวันนี้ซึ่งดีแล้วนะฮะเงียบๆแบบนี้ให้คนเขาพักกันบ้างงั้นดูเว็บข่าวไทยดีกว่าเพราะว่าข่าวไทยก็มีบ้างไทยพับลิก้าบอร์ดค่าจ้างเคาะแรงงานขั้นต่ำสี่ร้อยบาทได้สี่จังหวัดหนึ่งอำเภอส่วนที่เหลือกว่าสามร้อยบาทเริ่มหนึ่งมกราคมงั้นสี่ร้อยบาทได้นำร่องสี่จังหวัดหนึ่งอำเภอ ตามที่เคาะรายงาน Future of Industrialization อนาคตแห่งการอุตสาหกรรม ชาติกำลังพัฒนาจะรักษาการผลิตอุตสาหกรรมได้ยั่งยืนได้อย่างไร Standard มีภาพข่าวแห่งปี สองห้าหกเจ็ด นะครับพปชรเดินหน้าผลักดันแลนบริดจ์เชื่อมท่าเรือ แพทองธารเปิดตัวเก้าผู้สมัครนายกอบจ ของพรรคเพื่อไทย คณะรัฐมนตรีคงกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อทั่วไปไว้ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อ่านี่วันวันเขาคุยกับจอห์นวินยู ยุบพรรคลาหมอเลือกตั้งสวการเมืองแบบ slow life ส่งท้ายปีที่มีแต่เรื่องดีๆนะหรือไม่ดีเรื่องไม่ดีมั้งหรือเรื่องดีๆนี่ไงเวลาผมบอกว่าคุณทักษิณพูดแล้วได้พื้นที่ข่าวมันจะเป็นประเด็นแบบนี้คือชัยชนะอย่างหนึ่งซึ่งได้เนี่ยสำหรับผมในการเป็นนักการเมืองซึ่งเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในลักษณะนี้ก็คือคุณได้พื้นที่ข่าวสื่อจะชอบอะไรแบบนี้เอาไปลงเพราะว่ามันเหมือนกับมีความขัดแย้งในขณะที่อีกฝ่ายเขาก็ไม่ได้โต้กลับ แต่ว่าเวลาไม่โต้กลับมันก็อดได้พื้นที่ข่าวเพราะว่าสื่อเขาจะลงในสิ่งที่มันเป็นอะไรซึ่งมันเป็นสีสันในความขัดแย้งเพราะฉะนั้นแค่คุณทักษิณเขาอัดหรือเขาเหน็บเรื่องอะไรแบบนี้เขาก็ได้พื้นที่ข่าวนะฮะผมกำลังจะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เวลาเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้พื้นที่ข่าวได้พื้นที่ข่าวที่เป็นเนื้อหาอย่างเดียวเลยชาวบ้านไม่อ่านนะชาวบ้านเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเขาจะอ่านอันเนี้ยที่ผมพูดที่ผมชมคุณทักษิณด้วยซ้ำไปนะในมุมที่เหมือนกับว่าคุณทักษิณเขารู้เขาพูดอะไรไปในอันไหนเนี่ยมันได้เป็นประเด็นมันได้พื้นที่ในสื่อเพราะว่าคนเขาไม่ได้ต้องการแค่เนื้อหาด้วยไงหรือบางทีเขาอาจจะต้องการแต่ว่าสื่อก็ต้องการ clickbait ด้วยแล้วมันมีอะไรซึ่งเป็น clickbait ได้ดีไปกว่าแบบอย่างเงี้ยนะฮะอาจแรงรัฐประหารเหน็บพรรคประชาชนอย่างนู้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ